ใช่
อันนี้ก็เป็นวิธีการทดสอบง่ายๆว่ามันของเราสุกเป็นที่เรียบร้อย
สีก็ดูจะใสๆกว่าเดิม เนาะ
สีก็จะใสกว่าเดิมอันนี้จะมาปรุงถ้าเกิดว่า ให้เด็กๆรับประทานเนี่ยเราก็แค่นี้เสร็จเลยปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อย โรยหน้าด้วยผักชี ในนี้มีมัน2ชนิดนะ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะโชคดีได้มันมะพร้าว
มันกามะพร้าว
จาวมะพร้าวหรือว่ามันตลับ
มันตลับ
ล่ะอย่างนี้แล้วก็ใส่ผักชีนิดหน่อย โรยหอมเจียว หอมเจียวเนี่ยมันช่วยเพิ่มน้ำหนักให้กับน้ำแกงแล้วก็เพิ่มความหวานตามธรรมชาติ ใส่พริกทอดนิดหน่อยค่ะ บีบมะนาว แล้วก็พริก จะได้หอมหอมเท่านี้เองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นซุปไก่กับมัน อาหารเสร็จไปแล้วหนึ่งเป็นอาหารคาวตอนนี้เราจะเอามันพื้นบ้านมาทำขนมบ้าง คราวนี้พี่ต่ายเลือกมันอะไรคะ
เลือกมันเพิ่มค่ะ
โอ้
มันเพิ่มนี้เป็นมันเป็นญาติๆกันกับพวกมันอ้อนแต่ว่าเขาจะอยู่ในป่าหน่อยแล้วก็หัวใหญ่มาก
โอ้หัวใหญ่จริงๆ
นี่หัวเดียวบางหัวก็10 โล7 โลต่อหัว
ก็อย่างเงี้ย
ประมาณนี้ คือพวกมันเพิ่มนี่ต้องอยู่เขาปลูกถ้าจะปลูกเนี่ยเขาจะต้องปลูกไว้ชายที่เพราะว่ามันจะมีหนามหนาๆที่บริเวณด้านนี้ค่ะ ปกคลุมอยู่เพราะว่ามันเป็นมันที่อร่อยมากหอม
อืม อ๋อก็เลยต้องป้องกันตัวเองนิดนึง
ใช่
แล้วก็ลักษณะเนี่ยคือ
มันจะเป็นเมือก
โอ้มันเหมือนมียาง
ค่ะ
เหมือนเป็นเมือกเลยโอ้ถ้าโดนน้ำก็แบบว่าเหมือนกระเจี๊ยบเลยอะลื่นๆค่ะอันนี้เราก็คือจะปอกให้หมดเลยแล้วก็แช่ไว้ในน้ำ
ลื่นๆค่ะ น้ำเกลือ
ต้องแช่ไว้ในน้ำเกลือ
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่แช่เนี่ยพอมันโดนอากาศปุ๊บมันก็เปลี่ยนสีเลยทันทีนี่เป็นแบบนี้เลยแต่อันนี้เราแช่ไว้มันก็ยังขาวอยู่ใช่ไหมคะพี่ต่าย
ค่ะ
มันก็เนี่ยค่ะ มันก็จะออกขาวๆไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เราเอามันเพิ่มเนี่ยมาทำอะไรคะ
ขนมมันนึ่ง
ขนมมันนึ่ง
ชาวบ้านก็จะเรียกง่ายๆอย่างนี้นะคะว่า
เป็นวิธีการกินมันเพิ่มแบบชาวบ้าน
ค่ะ
รู้ต่อๆกันมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะอาหารแบบนี้ล้างน้ำเกลือแล้วล้างน้ำเปล่าแล้วแล้วยังไงต่อ
เราก็จะส่งขึ้น
ส่งขึ้น
นะคะส่งขึ้นแล้วก็
ให้สะเด็ดน้ำ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะคลุกกับแป้งข้าวเจ้า
ค่ะอ๋อ
นะคะ
เพื่อ
เพื่อไม่ให้มันติดกันเวลาเรานึ่งไม่งั้นก็จะติดกันหมดเลยเพราะว่ามันเพิ่มนี่จะเป็นมันที่เหนียวมาก
ค่ะ เอาแป้งข้าวเจ้า อ๋อก็คือคลุกร่อนไปเลยเหรอคะ
ใช่ คลุกก่อนน่าจะคลุกก่อน
ค่ะ เวลาสุกแล้วมันจะได้เป็นชิ้นใครชิ้นมัน
ใช่ ใช่เป็นตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันไม่เป็นก้อนนะ ค่ะ
แล้วเราก็จะใส่แป้งเพิ่มลงไปอีกนิดนึง
โอ้ เหมือนมัชเมลโล่เลยค่ะ อ๋อใส่ไปอย่างนี้ได้เลย
ใช่ แล้วก็จะนึ่งให้ร้อนจนแป้งจนมันสุกแป้งจะร้อน
ค่ะ อืม อันนี้คือเอาลง
จ้ะ
อย่างนี้เลยนะคะให้ต้องกระจายไหมคะหรือว่า
กระจายไว้ก็ดีค่ะ
กระจายไป เอาละแล้วก็ปิดฝา อย่างนี้นึ่งประมาณกี่นาทีคะพี่ต่าย
ประมาณ40 นาที
40 นาทีเลย อย่างนี้ระหว่างที่เรารอมันเนี่ยสุกเราก็จะขูดมะพร้าวดีไหมถ้าอย่างนั้น
ใช่ใช่ใส่น้ำตาลแล้วก็มะพร้าว กินง่ายๆแค่นี้
พี่ต่ายคะที่บ้านเนี่ยมีการอนุรักษ์ มันพื้นบ้านแบบนี้ยังไงบ้าง
ก็พยายามปลูกหลากหลายเท่าที่เราพอจะรวบรวมได้ รวมทั้งแจกพันธุ์มันเราจะมีเหมือนกับเทศกาลการแบ่งปันพันธุ์มันในปีละครั้ง
อืม
ปลายเดือนธันวา
ไปเดือนธันวาอืม
ปลายเดือนธันวาก็จะเป็นช่วงที่ หามันรวมมันจากพื้นบ้าน
จริงมันเป็นการอนุรักษ์ที่ดีที่สุดเนาะถ้าจะไปทำแบบพิพิธภัณฑ์หรืออะไรเงี้ยมันก็อยู่ของมันไปแต่ถ้าเกิดว่าทุกบ้านมีมันแปลกๆปลูกอยู่แล้วมันก็หมุนเวียนได้ทุกปี
ใช่ ค่ะ เพราะว่ามันไม่แน่นอนนะว่าสมมุติว่าถ้าเรามีแหล่งรวบรวมแค่บางที่
ค่ะ
ถ้าที่นั่นเกิดอะไรขึ้นมามันก็เสร็จ
ก็เสร็จเลย แล้วมัน
นั้นจริงๆอนุรักษ์ที่ดีก็คือเราต้องทำเป็นเครือข่ายกันก็คือทุกๆคนสามารถที่จะมีแหล่งอาหารมีแหล่งพันธุ์แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนแบ่งปันได้
อืม
แล้วพอไปปลูกที่อื่นบางทีมันอาจจะมีการปรับตัวแล้วก็พัฒนาพันธุ์ขึ้นมาใหม่ก็ได้
อืม ค่ะ อาจจะแบบ คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะลองปลูกมันพันธุ์แปลกๆบ้างเนี่ยต้องทำยังไงคะไปหาที่ไหน
คือมันที่เรากินเนี่ยสามารถปลูกได้หมดหรือว่าถ้าเราปลอกให้หนาหน่อยหรือเราได้ไปหัวเดียวเนี่ยเราอาจจะผ่า
ค่ะ
หลายๆชิ้นก็จะได้หลายต้นแต่ว่าก่อนจะปลูกต้องทาปูนนิดนึงบางชนิดเนี่ยเราอาจจะปลอกหนานะอย่างนี้นะคะปลอกหนาๆบริเวณเนี้ย
อะ ค่ะ
ปลอกหนาๆหน่อยก่อนที่เราจะต้มเนี่ยก็สามารถที่จะงอกได้
อ๋อคือเดี๋ยวขออนุญาตทำให้คุณผู้ชมดู
แล้วอย่างเนี้ยหัวมันสมมติเราได้ไปหัวเดียวเราสามารถที่จะ
อ่ะเอาเลยค่ะ อืม
จะแบบนี้ก็ได้
อ่ะ
อีกสักครั้งหนึ่งก็ได้
อันนี้ก็ได้สองต้นแล้วก็เวลาต้องทาปูนตรงไหนคะ
ทาปูนตรงที่มันเนี่ยค่ะด้านที่เป็นเนื้อ
ทาหมดเลยแล้วก็ขุดฝังดินเลย
ใช่
แล้วก็ไม่เป็นไรก็มันก็โต
ใช่ถูกแล้ว
แล้วที่พี่ต่ายบอกว่าถ้าเกิดว่าจะปอก เปลือกหนาหน่อยก็คือหนาๆอย่างนี้ไปเลย
อ่าฮะ ได้อ่าฮะ
อย่างนี้แล้วคุณผู้ชมก็ไปทาปูนด้านนี้ก็อันนี้ก็เอาไปทำพันธุ์ต่อได้
แต่ว่าก็อาจจะต้องเป็นส่วนแก่นิดนึงนะ
ค่ะเราต้องเลือกแก่
สมมติยังหัวถ้าด้านปลายเนี่ยอาจจะเสี่ยงหน่อย
ๆสมมุติว่านี่คือพื้นดินมือโบคือพื้นดินแล้วอันนี้เป็นหัวมัน ข้างบนนี้ดีข้างล่างนี้เอาไปทำพันธุ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นเวลาตัดกิน
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าจะแบ่งสี่ก็ควรจะ
กินข้างล่าง แบ่งข้างบน
แบ่งแบบโดยที่มีตัวข้างบนนี้เป็นแกน
ถ้าแบ่งอย่างนี้ก็
เน่าอือฮึ
หมดกันต้องแบ่งข้างบนนี้
อ่า
โอเคเข้าใจละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใกล้ไหมคะ
โอ้ย ใกล้เคียงใกล้เคียง
คือเวลา นึ่งนี่ต้องน้ำเดือดๆใช่ไหมพี่ต่าย
ต้องน้ำต้องเดือดค่ะต้องไฟแรงตลอด
อ๋ออันนี้คือเหมือนแป้งที่เมื่อกี้เราคลุกเนาะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เราก็ถ้าพรมน้ำเราพรมน้ำเกลือตอนนี้หรือจะพรมกะทิใส่เกลือก็ได้แล้วแต่เรา
ใช่ อืม
อันนี้คือสุก
สุกแล้วสุกแล้วนี่น่าจะโดนน้ำจาก
แล้ว จากไอน้ำ
ใช่
นี่
ยกลงมาก็ได้นะคะ
ค่ะ
เทเลย
เทเลยเนาะ
ค่ะ
มันก็มีกลิ่นหอม ของมันเนาะ
ค่ะ
โหได้ถ้วยเบลเลอร์เลยคราวนี้ใส่น้ำตาล
ค่ะ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปเนาะ พอแล้วมั้ง
ค่ะพอแล้ว
แล้วก็มะพร้าว
แล้วก็มะพร้าว
เกลือ
ขนมไทยๆเนาะพี่ต่ายอาหารไทยๆ มะพร้าวเกลือแล้วก็มันอะไรที่มีอยู่ก็ใช้
ค่ะแล้วก็เน้นนึ่งเนาะ
เน้นนึ่งใช่
โดยพื้นบ้านเราก็จะเน้นนึ่งเพราะว่า สมัยก่อนเราคงไม่ได้ทานน้ำมันเยอะกันขนาดนี้ค่ะ
เนาะชอบเดี๋ยวนี้เขานิยมเอาไปท่องเอาไปทอดนะ
อือฮึ ประมาณนี้อือฮึ ลองชิมดูว่าถ้าเรา หวานพอยังคะ
หวานแล้วค่ะรสสัมผัสมันยังเหมือนกรอบๆนิดๆอร่อยดีเนาะมันแบบมันไม่ได้เละไปเลยอันนี้เอาใส่ กลาค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเป็น
ขนมมันเพิ่ม
ขนมมันเพิ่ม
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะมาแล้ว
ค่ะปลูกมันเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับสองคนมาได้นะ
ง่ายๆเหรอ
ปลูกง่ายๆครับมัน
อ่ะสองคนทำอะไรปะ
ทำนี่ทำ ซุปไก่ใส่มันพื้นบ้านใช่แล้วก็อันนี้เป็นมันเพิ่มวันนี้ เราสองคนเนี่ยก็ได้ความรู้เรื่องมันเนาะ
ใช่
จากพี่สองคนแล้วก็น้องต้นน้ำเลยเพราะว่าน้องต้นน้ำเนี่ยก็รู้ว่ามันไหนเป็นอะไรกินอยู่คือก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่อุตส่าห์มาแบ่งปันความรู้เนาะเดเลน
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ค่ะกินอยู่คือหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราทั้งหมด5คนเนี่ย ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ